จะได้กองงวดนี่
เด่นเจ็ดเนาะลังอ่ะ
เด่นเจ็ดลาง
ไปที่เจ็ดเลย
บ่
แมน
บนเด้
บนเด่นเก่าเนาะ
บนเด่นเก้า
แมน
ลางเด่นเจ็ด
แมน
ดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surinทร์ทีวีนะครับ
แต่ยาทีมที่ก็หาโอ้ก็ทีมหาก็หกกันนะ
วันนี้ผมเดินทางมาหาพ่อไสวเลขสูตรคำนวณนะครับ
หาก็หกยาทีมงวดเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับ ไป
แมน
ไปหาพ่อไสวกันด้านในไปกันเล
ศูนย์นี่ทีมไหนว่าล่างบ่
บ้านเนาะ
ยครับสวัสดีครับ
อ่าดีโอ้ยเนาะ
มาหลายได้อมื้อนี้
อืม
อ่าลองไปลองไปเบิ่ง
มาหลาย
มันจะเข้าเขาอีกบ่
งวดที่แล้ว
เขาเคยเขากับเขาคือเก่าล่ะ
โอ้ย มีแต่ศาสตร์กับสุยมีแต่สุยกับศาสตร์
เอา
มีแต่หักไปเลยมื้อนี้วิ่งเก่าเด้อมื้อนี้เด้อละเด็กเล้าอ่ะ
เอา FC FC เพิ่นก็ตามอยู่คือเก่าล่ะ
เด็กเล้าวิ่งเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ
เนี่ยจะบอกเรียกล้าไหมล่ะเอาไทยไหม
เอาเว้าเรื่องเรียกเล้าสิเขาเว้าให้ฟัง
เอาไทย
เอาเลขเราเลขเราบ่ทันได้เอาดอกสิเอาไทยนี่มันใกล้มือแล้ว
มื้อนี้มื้อนี้ บ่บ่ได้เอา บ่บ่
มันไก่มือไก่เวียนแล้ว
บ่บ่เอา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 
เอามาบอกเลยผมสิได้เขียน
เอาเก้ากับแปด
อันไหนเด่นบน
เด่นน่ะ
วิ่งบ่วิ่ง
บ่
บนบนบน
บ่
เด่นบน
เออ
ก็เป็นตัววิ่งแล้วเนาะ
วิ่งกันละ
สองตัวเก้ากับแปด
อืม
แม่น
เอาพิมพ์เลย
เก้ากับแปด
อ่า
เอาเรียบร้อย พี่น้องเขียนไปพร้อมกันก็ได้ เอา
เก้าสี่
จับคู่
จับคู่
บน
เก้าสี่
เดี๋ยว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 
มีแต่หาง
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเขียนกาใส่กระดาษให้มันถือ
เดี๋ยว
หืม
อืม
อ่าจำไม่ได้สิ
อีหยังอ่ะ
เดี๋ยวเราไล่สูตรไม่ก่อนว่าสั่น
อืม
เอาหาเก้าหก
หึ
สามตัว
หาเก้าหก
เอาสามตัวก่อนดิ
เอาเก้าเอาสามตัวก่อน
แจ็คหาง
เอาหางเดียวดีละหาเอาหาเก้าหก
อืม
โอ้
เดี๋ยวเก้าเจ็ดก็ได้ว่าเขาว่าเอาหาเก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
อืม
หาเก้าหก
ห้า เก้าหก
เออ
สามตัว
สามตัวมาแน่นอน
อ้าวบน
อ่า
สองตัวได้ป่ะนี่
สองตัวเก้าสี่
แจ็คหาง
เก้าสี่เก้าเก้าห้าเก้าหกตัวเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
เออ
พอบ่ละบัดเขียนเฝ้าเฝ้าๆนี่
ตามสูตรเด่นสี่ห้าหกสี่ห้าหกเจ็ดมีแน่นอน
หืม
สี่ห้าหกเจ็ดมีแน่นอน
สี่ห้าหกเจ็ดมีแน่นอนใช่ไหม
บ่หาบ่ได้
มีสามหาง
มันจะนั่นวะ
ล่างเด้มีล่างปะ
ล่างมีที่เนาะ
อ๋อล่างมีเอาล่าง
ล่าง
อันนี้บนเรียบร้อยนะ
เอา
เออล่างสี่กับเจ็ดเอา
ล่างวิ่งสี่กับเจ็ด
แม่น
ขีดเส้นกันก่อน
สิมาเจ็ดหรือสิมาสี่
อืมล่างสี่กับเจ็ดบนเก้ากับแปด
อ่า
เม็ดเดียว
เนี่ย
เด่นล่าง
สี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ด
เออน่ะ
สี่กับเจ็ดมีกี่ชุดกี่หางข้างล่าง
เอาเอาสักสามสามชุดเนาะ
ครับ
สามชุดสี่ชุดก็ขันว่านั่นเนาะ
เอาเอาแค่เอาแค่ชุด
อ่า
เอา
สามคือสี่
สี่ชุดสามชุดนี่ละเอาสามชุดก็ได้หรอก
เอาสี่ชุด อ่าสามชุด
เอาสามดิเอา
เออให้เพิ่นไปหาจับใส่เอา
มันสี่ไร
ที่ที่เกณฑ์ให้เพิ่นจับใส่เอาเด้อ
ฮะ
ฮะ
สี่เกณฑ์ให้เพิ่นจับใส่เอาของบ่ลงให้เด้
โอ้สี่เจ็ดให้ห้ามันกอดกันมา
แมน
โอ้เอา
อ่า
เอาสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ห้าเจ็ดเนาะ
ห้าเจ็ดสามหางแท้เด้อบทมองเขียนละ
สามเจ็ด นั่นบ่ล่ะมึงสี่ห้าหกเจ็ดเอาบ่มีตัวเดียวมาเลยมีเจ็ดอยู่
อืม
อ่ะ
เอาเส้นนั้นละขันผู้ใดมักสี่เจ็ดเก่าเด้อ
เขียนซ้ำนี่ละ
อืม
ฮะ
มักสี่เจ็ดมัก
มักที่เจ็ดก็เอา
สี่เจ็ด
เออเด่นที่ไปขี่เจ็ดเด้อเด่นไปที่เจ็ด
เด่นไปที่เจ็ด
แมน
เดี๋ยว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 ถามท่านได้บท
แปดข่อยบ่ได้วางให้เด้อแปดเด้อแปดห้าแปดหกก็ได้เด้ออันนี้ข่อยบ่ได้วางให้
บนเด่นเก้า
บนเด่นเก้า
แมนเด่นเก้า ถ้ามักแปดกับแปดที่แปดห้าแปดหกก็ได้เด้อ
ถ้า
ถ้ามักแปดอ่ะ
ฮะ
ถ้าเพิ่นมักแปดไหม
โอ้แต่ว่าแปดบ่ได้มีเลยแน่นี่
บ่บ่ได้ลงให้หลายตัว
มันสิหลายตัว ถ้ามีแปดก็จะเป็นแปด
แปดแปดที่แปดห้า
สี่แปดห้าแปดหกคือกัน
แปดแปดแมน
โอ้เอาบ่บ่ได้เขียนให้พี่น้อง
มาเอาของมา
อืม
เอา
บัดนี้ตัวเน้นเน้นๆ
มาก็หาเจ็ดเนาะ
บนน่ะ
แมนล่างไหม
ตัวล่างหาเจ็ด
เออบนเอาเก้าหกกันละ
บนเก้าหก
อืม
ล่างห้าเจ็ด
อืม
อ้าววงกลมให้เรียบร้อย
มีแน่นอนละห้ากับหกเนี่ย ติด
ฮะ
ติดบนติดล่างแน่
อืม ติดบนติดล่างแน่
เอาเลยตัว โชว์เลยตัว
แมน ชัวร์ชัวร์
ชัวร์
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 เอาดับบ่ปะเนี่ย
เออดับดับตัวไหน
ดับดับศูนย์
ฮะ
ดับศูนย์
ดับศูนย์
เออ
ดับศูนย์
เขียนมองได้เนาะบัดนี้เอาสีแดงเขียนไว้ก่อน
ดับศูนย์ดับล่างเด้อ
ดับศูนย์บนล่างนั้นบ่
บนอยู่หลักร้อยเลย
โอ้
ดับศูนย์
เอาพญายชัยเบิ่งอยู่เด้อเจ้าดับเก้าพญายไป
ดับศูนย์บนล่างเนาะ
ดับศูนย์มานำกันอีกบ่
เอาไงบ่ลองเบิ่ง
เออ
เจ้าข่อยก็จ้างว่าทุบหำพุ่นแล้วเนี่ยศูนย์น่ะบ่มีแน่นอน
ฮะ โอ้ย
นะท่าอีกว่างวดนี่
ถ้าอีเด้อนั่นน่ะศูนย์แม่น
งวดนี้ท่าเลย
ถือแท้ละเจ้าอ่ะถือทุบหำแท้งวะนี่
บ่มี เอ้ย
อีหลี
งวดว่าหันเราไม่ได้ท่า
ฝันกันหลาย
เออวันนี้เจ้าถือทุบ
เออว่าอันบ่ได้ตา
แต่ว่างวดนี้ท่าอีกแล้วเนี่ย
หำแท้เจ้าว่าดับศูนย์นี่
ทุบหำอีกคือเขา
อืม
ถ้ามีศูนย์นี่
มีวันนี้ไหนมีศูนย์แท้ละ
ถ้าถ้ามีศูนย์
อืม
เจ้าถือแท้
นี่ถือทุบหำแท่งวดนี่
มันบ่มีดอกศูนย์น่ะศูนย์สิมาแต่ไส
ศูนย์มาหกตัวเฮ็ดจั่งใด
เออเอา
โอ้ยากอยู่
พี่น้องโชว์ได้เวลา
โชว์
อ่ะ
โชว์แล้ว
เอาละเอาครับผม
โชว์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 
เอาไว้ตั้มๆไว้ตั้มๆ
นี่เอาตั้งไว้
อืม
ระดับอกครับนั่นละ
เลยเออนั่นแหละ
หมู่ใดมักอะไรก็เอานั่นเด้อ
เอาบาทนี่พ่อไสวงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้อง
อืม
เอาหันหมุนแนวหนึ่งมึงพอสบายหมุนทั้งพี่เบิ่ง
เอา
ถ่ายรูปแน่หนึ่งสอง โอเค
มีซ้ำนี่เดี๋ยวอธิบายหน่อยหนึ่งบนบนนี่เด่นเก้ากับแปดเด่นที่สุดคือเก้า
ครับ
แม่น
อืม
สามตัวห้าเก้าหกสองตัวเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกแต่ว่าผู้ใดอยากเอาแปดใส่กะแปดสี่แปดห้าแปดหก
แปดสี่ แปด แม่นถูกต้อง
ครับ ส่วนล่างเด่นไปที่สี่กับเจ็ดเด่นที่สุดคือเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดหรือว่าผู้ใดอยากเอาสี่ใส่กะ
สี่ สี่เกต
สี่เจ็ดสี่สี่สองสี่ห้าสี่สามที่บอก
อืม
เออสี่สามก็ได้
อืมครับอ่ะ
สี่สามสี่สองก็ได้เด้อ
ครับ
อันนี้บ่ได้รู้ให้เพราะมันหลายตัวให้พิจารณาเอา
ครับ ครับครับครับอ่ะ
เอา คือเอาแต่ตัวเด่นจับคู่ให้เลยเนาะ
แม่นตัวเด่น
อ่ะ
อ่ะขอบคุณพ่อไสวหลายเนาะ
แคปได้แคปเลย
ครับผม
มีแค่นี้นะ
ครับพี่น้อง
อ่ะขอบคุณครับพ่อไสว
มันก็มีแค่นี้เนาะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมดับเด้อดับศูนย์
อย่าลืมเรียกดับเด้อเรียก
ดับศูนย์เด้อ
ดับ
ดับ
ดับศูนย์พี่น้อง
ศูนย์ งวดนี้ถ้า
ทุ่มหำคือเขา
อ่า
ดับศูนย์คือไม่มีศูนย์
ดับดับบนหรือดับล่าง
ดับลาง
ดับล่าง
ถ้ามาบวงกับมาหลักสิบ
โอ้
โอ้มาหลักหลักร้อย
อ่ะ
หลักร้อย
ก็ผิดว่าถึงนะ
แสดงว่าบนนี่อาจจะมาได้
ลางบ่มี
แต่ตอนแรกพ่อสวัยบอกว่าดับบนล่างเลยเด้ศูนย์นี่
เรามี ศูนย์ตะเกามันหมดแต่ว่า
ล่างนี่ดับแท้
แน่นอนเลย
แน่นอนเลย
ว่าหันว่ากล้าปันนั้นหก
นะ
อ่ะพอละครับ
อะมันมัน
อ่ะขอบคุณหลาย
มัน
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับ
มันติดตัวเด่นเด้ว่าหัน
อืมครับ
ครับ
พ่อข่อยว่ากล้ามันติดตัวเด่นข่อยอ่ะ
อืม
หกเจ็ดแปดอ่ะ
อืมอ่ะ
มันติดตัวเด่น
งวดงวดต้องหันปากกล้าท่าเด้
ขอบคุณพ่อไสวครับขอบคุณครับ
ถ่ายไหนมึงจะตายวะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ